วัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม เฟรมบูรามนะครับ จังหวะนี้ เอาเราไม่รู้วิธีการเข้าเกมนะครับ จังหวะนี้กูจะไปรู้ได้ไงครับ
นี่
ตรงนี้ ใกล้เข้าแล้วนะครับ รออีก9 วัน นอกกว่า ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่โทรศัพท์กับโทรศัพท์ Hello my friend ไม่ใช่ อ่านไม่ออก เดท ว้าว มันเห็นอะไรนะผมเมื่อกี้ มันคืออะไร ผมก็บ่ฮู้ รัดไม่ได้ด้วยนะเนี่ย น่ากลัว ผมกลัวมาก แล้วขี่มาเส้นทางนี้ทำไม วันนี้ อร่อยจริงๆเลย ตัวอะไรนั่นทุกคน เฮ้ย ตำรวจว่ะทุกคน ผมเจอตำรวจว่ะทุกคน ผมเจอตำรวจว่ะ ผมเจอตำรวจทุกคน มันให้ผมขี่ไปทางไหน ไม่มีใครอยู่กับผมเลยนะเนี่ย ผมอยู่คนเดียวที่มืดๆ แล้วก็ปิดประตูไว้ด้วย แสงแบบนั้นตกตำรวจแน่นอน น่าจะอยู่มา24 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย รีบๆเถอะ กูขี้เกียจดู อ่านไม่ออกด้วย ผมจะโดนจับหรือไง ทุกคน เพลงโคตรน่ากลัวเลย ตกลงรถมันเป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินวะเนี่ย มันมีอะไรวะเนี่ยทุกคน What?
ฉันหลงรักแกไปแล้วนะ ไม่ยกให้ใคร ก็มีแค่แกคนเดียวครับ ยกให้ทั้งใจจะใครเขาทราบไม่บอกเขาไป มีผมแล้วครับไม่ต้องมายุ่งออกไปไกลๆไอ้แต่ความรัก
เฮ้ย น่ากลัวป่ะทุกคน น่ากลัว น่ากลัว อู้ อีหยะ ไม่ยอ มีคนแกล้งผมเหรอทุกคน แล้วมันไปอะไรทางไหนมืดอะไรตอนไหนวะทุกคน ทางนี้หรือเปล่า มึงจะให้กูวิ่งเดี๋ยวรู้เข้าไปเลยหรือไง ตุ๊บปะดับปะ ตุ๊บปูตุ๊บปู ปั๊บ กูคิดว่ากระสือไอ้สัตว์ เนี่ยที่นี่เขาบอกว่ามีผีนะทุกคน ถ้ามันมีแบบ jump scare กูร้องไห้เลยนะเว้ย กูจะไม่นอน ตัวอะไรนะทุกคน ช่วยผมด้วยนะทุกคน ชาวบ้านพี่น้อง เมื่อกี้กูเห็นตัวยังบ่หู กูอยู่กูหน่อย นี่นะครับ มันคืออย่าง ผมก็บอกเข้าใจ มันไปทางนั้นเมื่อกี้ผี ผมจะไปหาผี แหน่ กลัว ถ้ากูเดินแบบนี้ใน ป่าของจริงกูว่า ถึงหน้าบุญ อร่อย อร่อยเลยนะทุกคน ไปเจอบ้านว่ะทุกคน ตอนเช้าไล่เลยนะเนี่ยทุกคน บ้านมันทำไมเป็นเสียงโบสถ์เหรอวะ เข้าได้เปล่าวะบ้าน เปิด ผมบักเข้าไปได้ไหม กูแบบนอนอยู่ในบ้านอะ ผมไม่ควรมาตั้งแต่ที่แรกแล้วแหละ ตัวละครกูก็ขี่รถมาทำไมบ่ฮู้ เฮ้ยผมเจอ
เอามาเลย
ต่อยกูปะล่ะ
ฆ่ามัน
ต่อยกูไหมล่ะฮะ
เออเฟรมเชื่อกูหนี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 
ต่อยกูปะล่ะ มีตัวอะไรอยู่ข้างหลังผมอีกไหม
เกือบตายเลยไหมล่ะมึง เข้าไปบ้านเข้าไปแอบในบ้าน
มันไม่อยากให้กูเข้าไปในบ้าน
เดินเข้าบ้านเร็วเฟรม
มันเดินเข้าบ้านไม่ได้
จุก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 มันเฟรม
มาดิไปดิ ผมรอด ใช่กูรอดแล้ว
ไหม
โอ้โห ถ้าทางนี้เป็นทางตันผมจะร้องไห้หรือแงแง
ว้าวลงศพเต็มเลย
ผมอาจต้องใช้สเต็ปชูเหมือนเมื่อกี้แล้วนะทุกคน ผีปอบ
ผีปอบ ผี
วิ่งหนีผีปอบ ทุกคนวิ่งหนีผีปอบ
อีปอบ
มันคือผีอย่าง ผมก็โบหู ถ้าผมมีค้อนทอตอนเนี้ยผมเอาสายฟ้าทุบหัว ช่วยกูด้วยตอนนี้พระบุตรพระเจ้าพ
ไอ้หมอ
ระมหากษัตริย์ช่วยผมหน่อย
ด้วย
เดี๋ยวจะมาแสดงคลิปแบบนี้ เดี๋ยวเปิด เนี่ย มีผีไหมไม่รู้ กูไม่น่าจะมาเล่นเกมผีเลย คอมเมนต์มาด้วยนะครับอุ้ยลวดซ้ำมารมตอมตรา เกมที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นะครับ มันมือผมลงไปโดน ที่หยุดอัดนะครับมันก็เลยอัดต่อไม่ได้
ดับเบิ้ลเขายังมีคู่ ส่วนมึงมันก็แค่คนไร้คู่ไงแหละควาย